สวัสดีครับ วันนี้เอาอ้นกลางผสมกันนะครับ ตัวเล็กขวามือนั่นตัวเมียครับ ตัวผู้ตัวใหญ่ซ้ายมือ ก็วิธีผสมเหมือนอ้นใหญ่เลยนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่ค่อยเหมือน แล้วแต่ตัวครับ ดุไม่ดุ อันนี้มันใจดี จะบอกว่ามันไม่ดุ
ดูลองเชื่องกว่า
เชื่องเชื่องกว่า
ไม่ก็ของไอ้นั่นมันว่ากัดไง
ใคร เชื่องหรือนี่ก็เชื่องกว่าอ้นใหญ่
เชื่องกว่า
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตอนผสมไงกัดไอ้กัดตัวผู้อะ
มึงรอ มึงปิดไปก่อนเถอะรอให้ผสมกันแล้วค่อยถ่ายค่อยลง
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแยกลักษณะอ้นกลาง ขาวตาดำนะครับ นี่ครับ แบบนี้เขาเรียกเผือกได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ งั้นเอาเป็นว่าขาวตาดำแล้วกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอ้นกลางนะครับ น้ำหนักเต็มที่อยู่ประมาณ2 โลครึ่งครับ บวกลบนิดหน่อย อนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้เหมือนกัน ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วมึงล่วงแล้ว อันนี้แสงแดดมันดูไม่ค่อยขาวครับ แดดมันส่องแล้วก็ขนเขาเปื้อนๆด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แยกลักษณะอ้นกลางกันให้นะครับ อันนี้จะเป็นอ้นกลางเผือกตาแดงนะครับ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้นกลางก็น้ำหนักจะเต็มที่อยู่ที่ประมาณ2 โลครึ่งครับ ประมาณนั้นครับ ลักษณะขนจะนิ่มๆครับ ลักษณะขนหนังเขาเวลาจับจะรู้สึกนิ่มๆ ขนเขาจะฟูๆครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากครับ นี่ก็ ใกล้เต็มที่แล้วครับเนี่ย โตได้อีกหน่อยนึงครับ ดูครับหางเหิงชมพูหมดครับ ขา ตาแดง อันนี้แดดมันส่องหน่อยครับมันเห็นสีไม่ค่อยชัด